สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้หมอนิ่มในการสร้างคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะสิ่งที่หมอบอกนะคะ จะเป็นการดูดวง โดยเฉพาะเจาะจงนะคะ ในความรู้สึกจิตใต้สำนึกของคุณเนาะในวันนี้ว่าคุณคิดอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นไพ่Random นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ในวันไหนเดือนไหนปีไหนก็ตามนะคะ นี่คือสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนับจากนี้ไปนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่า คุณมีความคิดอะไรนะคะ หรือมีความรู้สึกอะไรในวันนี้นะคะ ขอให้ไพ่ศักดิ์สิทธิ์ของหมอเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำและทวยเทพเทวดาประจำสังขารร่างกายของคุณนะคะ ขออนุญาตท่านนะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลตัวเองก่อนบ้านเลขที่ แล้วขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ เรามาดูกันเลยว่า ความในใต้ความคิดในใจของคุณในวันนี้คุณคิดอะไรอยู่นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างนะคะ ใครที่ผ่านเห็นมาคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นดวงของคุณในวันนี้ก็ได้นะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ความรู้สึกของคุณในวันนี้เนาะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ มาดูกันเลยค่ะ สักครู่นะคะ ในไพ่ขึ้นมานะคะ คุณรู้สึกนะคะ ติดขัดเนาะเรื่องภาระหนี้สินนะคะ คุณจะแก้ได้ในเร็ววันนี้นะคะ แต่ขอให้คุณหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำบุญทำทานใส่บาตรพระก็ได้ที่หมอจะแนะนำแต่ปฏิบัติด้วยตัวเองจะดีที่สุด หรือบางคนนะคะมีสัมผัสพิเศษฝันเห็นนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฝันเห็นบางอย่างที่เราไม่เคยฝันมาก่อน อาจจะฝันอะไรแปลกๆ ในเรื่องขององค์เทพพญานาคนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะที่หมอบอกค่ะ คุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านพยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรภาระหนี้สินที่คุณติดขัดอยู่เดี๋ยวมันจะราบรื่นและผ่านไปได้นะคะ อุปสรรคที่เป็นอยู่ในใจตอนนี้มีความเครียดเรื่องภาระหนี้สินเงินนะคะ การเงิน 2 มีความเครียดของคนรักคู่ครอง เพราะบางคนบางกรณีนะคะ รักๆเลิกๆรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ไม่แน่ใจในตัวเอง แต่คุณอย่าลดคุณค่าในความเป็นตัวของคุณเองนะ ในไพ่ขึ้นมาคุณมีคุณค่า คุณมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะ บางคนอ่ะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกบุตรนะคะพูดรู้สึกว่ามันเหนื่อยนิดนึงในไพ่ใบนี้เหนื่อยนะคะ เครียดภาวะความกังวลกดดันทำยังไงชีวิตดีขึ้นทำยังไงจะมีการงานที่มั่นคงลักษณะประมาณนี้ความเครียดความรู้สึกภายในใจคุณณวันนี้คุณอยากเจอคู่ที่ใช่นะคะ เนาะจากอยากเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันหรือว่าสามารถอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าไม่แบบว่ามามาหายหายหรือรักๆเลิกๆในความคิดจิตใต้สำนึกคุณในวันนี้จะเป็นในลักษณะรูปแบบนั้น บางคนมีสัมผัสพิเศษที่หมอบอกนะคะ อย่าลืมไปไหว้พระแม่ธรณีแม่นางกวักก็ได้ที่หมอบอกแนะนำตามวัดสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคลาภกับท่านนิดนึงนะ เพราะบางคนอาจจะไปไหว้อย่างเดียว แต่ไม่เคยขอพรในเรื่องโชคลาภก็ได้ มันปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระแล้วพลังงานดีๆกำลังจะบังเกิดนะคะ หรือบางคนมีโอกาสนะคะ จะได้ยวดยานพาหนะใหม่นะคะ บางคนมีโอกาสได้ทรัพย์สมบัติได้ที่ดินนะคะ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงมากขึ้น ขอให้คุณนะคะ ผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคที่เป็นอยู่นะตอนนี้ ถ้าใครที่มีความเครียดความกดดันความกังวลไม่แน่ใจในตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ บางคนนะปล่อยเนื้อตัวมอมแมมนะคะ ผมเผ้าตัดซะมั่ง เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะคะ มันจะได้รับทรัพย์รับพลังงานด้านที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณติดขัดในด้านที่หมอบอกพยายามกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่อาศัยนิดนึงนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะราบรื่นไปได้ ถ้าใครมีโอกาสไปไหว้องค์พญานาคก็ขอพรในเรื่องการเงินนะคะ ที่อยู่อาศัยกับท่านซะ คุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านอยู่นะ สิ่งที่หมอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะที่หมอได้กล่าวไปแล้ว บางคนบางกรณีอาจจะมีโอกาสนะคะ หลับฝันนิมิตฝันหรือเด็กให้โชคลักษณะประมาณนี้เด็กมาบอกโชคลาภเราก็ได้ในความฝัน หรือแม้กระทั่งเราอยากคิดอยากจะซื้อหวยแล้วเราไม่รู้จะซื้อเลขอะไรให้เด็กหยิบให้ก็ได้ค่ะ จะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็ได้ที่หมอบอกและแนะนำหรือคุณจะไปซื้อถ้าเกิดจะมีโชคลาภมาจริงๆ ถ้าเกิดคุณอยากหมดภาระหนี้สิน อาจจะเป็นตามวัดวาสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่หมอจะแนะนำนะคะ แต่หนึ่งในนั้นพยายามอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรใครที่มีคู่จบความสัมพันธ์รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ กลับมารักตัวเองก่อนเคารพรักตัวเองก่อนเดี๋ยวคุณจะเจอคู่ที่ดีที่เข้ามา support คุณอาจจะเป็นรักทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษา หรือเขาบินมาหาเราโดยตรงนะคะ อาจจะตกลงปรงใจมั่นหมายแต่งงานกันได้ภายในปลายปีนี้หรือว่าภายในต้นปีนี้ก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ถ้าใครที่จบกับสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีแล้ว คุณเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายในไพ่ใบนี้นะคะ แต่ต้องรักและเคารพตัวเองให้มากๆนะคะ ให้เกียรติตัวเองก่อน อย่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันไม่มีความสวย ฉันไม่หล่อ ฉันดูไม่ดี หรือว่าฉันเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดต้องเลี้ยงดูลูก คุณอย่าคิดแบบนั้น ถ้าเกิดคนที่เข้ามาจะพร้อมจะ support คุณจริงๆนะคะ เขาจะเป็นคู่ที่ดี คนที่มีฐานะความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ คุณเป็นคนที่ยิ้ม ยิ้มมาแล้วใครเห็นแล้วถูกชะตาชอบใจอาจจะมาในด้านคู่อุปถัมภ์ก็ได้ที่หมอบอกนะคะ แต่ในหนึ่งในนั้นต้องเคารพและให้เกียรติตัวเองนะคะ บางคนบางกรณีอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ในไพ่ใบนี้เร็วๆนี้นะคะ ใครที่คาดหวังเรื่องการเดินทางต่างประเทศคุณมีโอกาสสูง คู่ที่เข้ามา support คุณนะคะ จะเป็นคนที่มีฐานะมีความมั่นคงหรือเป็นสายข้าราชการโดยตรง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็ทำงานที่มีกิจการของตัวเองที่หมอบอกนะคะ คุณจะโชคดีมากๆที่หมอบอกนะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะความคิดในใจของคุณวันนี้นะคะ ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนาทุกประการหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายอะไรก็ขอให้ขายดิบขายดีร่ำรวย และขอให้งดความเครียดความกังวลใจนะคะ วิตกกังวลลงไป แล้วคุณจะเป็นคนที่โชคดีในเดือนนี้ปีนี้นะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษานะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ